งับงับงับนี่ไม่ใช่ที่คีบผักแต่เป็นประแจอเนกประสงค์ครอบจักรวาลโอ้โหได้ยินชื่อแล้วอึ้งเลยแล้วอันนึงราคาแค่หลักสิบเองครับมันสามารถมาแทนประแจกองนี้ได้ถึงสิบสี่เบอร์กันเลยนะครับผลิตจากเหล็กโครมวานาเดียมมันคือเหล็กที่ไม่เป็นสนิมแล้วก็มีความแข็งและยืดหยุ่นสูงก็คือทนนั่นเองและตามสเปคเนี่ยเขาบอกว่าขันได้ตั้งแต่เบอร์แปดจนถึงเบอร์ยี่สิบสองแต่ผมทดสอบให้แล้วเบอร์แปดไม่ได้มันไม่ได้มันได้ตั้งแต่เบอร์เก้าขึ้นไปจนถึงเบอร์ยี่สิบสองเวลาเราจะขันเข้าเนี่ยมุมมันจะจิกเข้าเหลี่ยมพอดีเลยเอออันนี้แหละมันทำให้มันขันได้ง่ายเนี่ยครับที่ผมชอบนี่เพื่อนๆเห็นไหมมันจิกเข้าเหลี่ยมพอดีเลยเวลาเราจะขันเข้าหรือว่าเวลาเราจะขันออกนี่เพื่อนๆดูมันจะจิกเข้ามุมพอดีเป๊ะเลยครับมันจะเลื่อนไปล็อกตามฟันแบบนี้ให้เราแบบอัตโนมัติเลยมันเลยใช้งานง่ายไงแล้วมันหนักเบาด้วยนะครับถ้าเป็นแบบนี้มันก็ยังขันได้นะเพื่อนๆลองใส่เข้าไปแบบนี้เออโคตรง่ายเลยเนี่ยแล้วก็มีน็อตแบบนี้เอาใส่เข้าไปแล้วก็ขันเอาเพื่อนๆดูเห็นไหมมันกลายเป็นเรื่องง่ายไปเลยนะครับเป็นแบบสี่เหลี่ยมๆอ่ะใส่เข้าไปปุ๊บนี่โอ้โหขันได้หมดเลยครับประโยชน์เยอะแข็งแรงน้ำหนักเบาใช้งานได้ดีพ่อบ้านแม่บ้านต้องมีติดบ้านไว้นะครับผมปักพิกัดให้แล้วที่ตะกร้าด้านล่างซ้ายมือตรงนี้ครับ